เห็นของสีดำๆหรือเปล่าครับไหนครับ เห็นสีดำๆที่เป็นเรือหรือเปล่าครับ
ไกลเลย
ถ้าไม่เห็นก็แปลว่าตาฝาดนั่นแหละ
<laughs>
First Kids Club สวัสดีครับวันนี้พวกก็อยู่ที่โอเชียนมารีนานะครับ
วันนี้เราจะไปที่เกาะไผ่กันนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง โดยที่เราจะใช้เรือแคทนะคะ เป็นเรือใบสองทองไปวันนี้นะคะ ลำนี้เลย
มาเห็นใบพัด
เฟิร์สถอดรองเท้าก่อนลูก
ชัดๆเลย
เฟิร์สจ๋าถอดรองเท้าหน่อยลูก
เห็นใบพัดชัดๆเลย มามาดูดิเห็นใบพัดชัดๆเลย
ครับผม
น้ำที่นี่ใส
เดี๋ยวจะพาเดิน survey ข้างในเรือก่อนนะคะ โดยรวมๆ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งนะคะ อันนี้ที่นั่งภายในค่ะ เฟิร์สไปอยู่ข้างนอกแล้ว ว้าว อยากลองขับไหม <laughs> ว้าว ทริปวันนี้ตามนโยบายโควิดนะคะ มีเรากันแค่สามคน <laughs> อีกสองชั่วโมงค่ะจะถึงที่เกาะไผ่นะคะ
เกาะไผ่เขาได้เล่นอะไรบ้าง
เกาะไผ่ก็เป็นเกาะที่แบบเขาไป ดำน้ำดูปะการังกัน ไปเล่นเซตได้ เล่นได้หมดอะค่ะ
ก็อยากไป ก็อยากไปดูปะการังมากกว่า
เคยกลับเข้าไปไหม
การยังค่ะ ยังไม่ค่อยร้อน
มาแต่มันมีตรงนี้ไหมที่กันอากาศอะ
พี่คะเรามีอุปกรณ์ดำน้ำไหม โอเคค่ะ
ได้เลย
ได้ตัว
มาแบบมีแบบถังออกซิเจนไหม
ยังอย่างเงี้ยแล้วลูกต้องไปเรียนก่อน ถ้าเกิดเป็นสกูบ้าลูกต้องไปเรียน เขาบอก
เฟิร์สเฟิร์สเล่นเรือใบนะ
มาม่าเคยดูคอร์สเรียนให้เฟิร์สแล้วเขาบอกเก้าขวบเริ่มเรียนได้ อีกสองปี สามปีเพราะตอนนี้เฟิร์สหกขวบนะคะ
แต่ถ้าเฟิร์ส
ก็ต้องแปดขวบเหรอ
ไม่แต่ถ้าเฟิร์สทำตัวเป็นผู้ใหญ่
ก็ต้องแปด
อยู่ที่ความสามารถของลูกอะบางทีก็ก่อนเก้าได้
มาก็ต้องกี่ขวบ ก็ต้องกี่ขวบ
ตอนนี้เฟิร์สหกใช่ไหม คอร์สเรียนสำหรับสกูบ้าเขาเริ่มเรียนที่เก้าขวบ แล้วเรามาอีกที
ไอ้
ได้ บ่อยมาบ่อยๆได้เพราะว่า
เขาต้องมาโรงเรียนอีกห้าห้าวันอ่ะเขาต้องมาโรงเรียนห้าวัน แล้วเฟิร์สก็จะกลับมาที่นี่อีกสองวันจะได้พักสองวัน เรียนเรียนเต็มที่ครับ เล่นเล่นเต็มที่ครับ
นี่เป็นที่ใส่น้ำดื่มเปิดขึ้นมา
ได้แต่ว่าที่ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างครับ
ชั้นล่างไหน
ป่ะพาพาไป
ไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยครับ ตรงเลี้ยวซ้ายเดินลงไปครับ
มีห้องนอนด้วย
มีห้องนอนด้วย
เนี่ยห้องนอน นี่ห้องนอนนอนสบายเลย
ไปเลย
นี่ นี่ ห้องนี้แบบ
เอาห้องน้ำจะเข้าห้องน้ำเข้าเลยแว่นเก็บไว้ก่อนไหมลูกเดี๋ยวมันหล่นหาย
คนไม่เข้าห้องน้ำ
เข้าไหม
ไม่
ฝั่งนู้นก็มีห้องนอนเหมือนกันนะ
อ้าวตอนมันดึกเขาจะมาล่องเรือหาปลาหมึกเหรอ
ก็ได้แล้วแต่
แล้วเขาก็แบบมีคนง่วงนอนเขาก็มานอนในนี้เหรอ
เฟิร์สอยากจะตกปลาหมึกก็ได้เล่นเซิร์ฟก็ได
เออก็ได้
้ ว่ายน้ำดำน้ำได้หมดเลย อยากทำอะไรอะครับ
อยากเล่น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 น้ำทะเล
เล่นน้ำ
อยากไปเห็นน้ำเลย
เห็นท้องเรือเลยเห็นปะ
เห็นท้องเรือเลย
อยากพูดอะไรไหมจ๊ะ
เดี๋ยวจะไป
อันนี้เฟิร์สได้ทดลองขับเรือดูนะคะ พี่คะอันนี้อธิบายให้ฟังได้ไหมคะ อันนี้มันเป็นเรืออะไรคะ
อันนี้เป็นเรือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำพี่ก่อนก็ได้พี่
catamaran ผมกัปตันเล็กนะครับ
กัปตันเล็กค่ะ วันนี้เรามากับกัปตันเล็กนะคะ โอเค วันนี้เราล่องเรืออะไรมาคะพี่
อันนี้ล่องเรือ catamaran ครับ
แคทโอเค
เรือแคท
มันจะเป็นลักษณะแบบเรือใบ
ใช่ครับ
เรือนี้นั่งได้กี่คนนะคะบรรจุได้กี่คนคะ
เรือลำนี้นั่งได้เต็มที่สามสิบห้าคนครับ
สามสิบห้าคน เราวิธีการขับของเรือลำนี้คร่าวๆเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นทั้ง manual เป็นทั้งระบบ autopilot
อ่า เราเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ
อันนี้เป็น autopilot นะครับ
autopilot
ครับผม
ก็คือตั้ง auto มันก็
ใช่
กำหนดทิศทางค่ะ
กำหนดทิศทาง
อ่า วันนี้เราจุดมุ่งหมายเราจะไปที่ไหนคะ
ไปเกาะไผ่ครับ
เกาะไผ่
อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ
โอเคดูข้างหน้านะ ก็ดูไกลเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้เกาะไผ่เราใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ใช้เวลาระยะเวลาเดินทางสองชั่วโมงครึ่งครับ
สองชั่วโมงครึ่ง นี่เราก็ ออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ครับสองชั่วโมงครึ่งแล้วครับ
เอ๋ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วครับ
กิจกรรมวันนี้เรามีอะไรกันบ้างคะพี่
วันนี้ก็มีเจ็ตสกี
เจ็ตสกี
แล้วก็เรือพายนะครับ แล้วก็จะมี
เรือพายด้วยค่ะ
ยังมีตกปลา
แล้วก็จะมีเป็ด
เป็ดยักษ์เป็ดลม
เป็ดยักษ์เป็ดลมครับ
โอเค
ไม่ต้องบังคับบังคับเอง
เรามีดำน้ำใช่ไหมคะที่นั่น
มีครับผม
มีดำน้ำด้วยใครสนใจมาก็มาได้นะ
มีดำน้ำดูปะการัง
อันนี้มันบังคับเองนะครับดู
ครับ
เออใช่แล้ว
ล่าง
บังคับเองครับ
ใช่ครับ
ข้างล่างนะครับคุณผู้ชม ต้องระวังนะครับเผื่อตกน้ำไปเจอปลาฉลามกัดหัวขาดไป
ขี้โมแล้วเรา
ก็
อ้าวป๊าป๊ามาแล้วค่ะ
น้ำน้ำทะเลมันมีจริงอ่ะ
ป๊าป๊าอยากถามอะไรกับตันไหมคะ
กัปตันอายุเท่าไหร่ครับ
หกขวบครับ
ฝีมือดีนะขับนิ่งเลยอ่ะ
กางเกงในเขาอยู่
อันนี้ขับกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปกติแล้ว พี่ขับเรืออะไรคะหรือว่าอยู่ประจำเรือนี้เลย
อยู่ประจำเรือนี้เลยครับ
นี่คือเรือแคทเหรอ
อ๋อ
เรือแคท
เรือแคทอ่ะรู้จักแล้วนี่เรือแคท
แคท ขาแมลง
เป็นเรือแคททำอะไร
แคทมีตัวย่อไหมคะหรือชื่อมันเลย
ชื่อเลยครับเป็นเรือ catamaran เป็นเรือใบ เรือใบอันนี้เป็นเรือใบมีเครื่องยนต์ครับ
อ๋อ catamaran จริงๆแล้วที่นี่ก็มีสอนขับเรือใบด้วยเนาะ
มีครับ
เขาติดต่อกันที่ไหนคะเพราะว่าอยากเรียน
ที่มารีน่ามีสอนอยู่ครับ
อ่า
ที่มารีน่ามี
สำหรับเด็กเล็กๆอย่างนี้เล่นได้ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเรือใบครับเด็ก
เด็กเล็กๆอย่างนี้ก็เรียนได้
เรียนได้ครับเด็กเลย
เดี๋ยวเราไปจัดการ เรียนกัน ตากแดดกันสักระยะหนึงแล้วเตรียมหน้าเกรียมไปหมดแล้วเนี่ย รู้ป่ะเราไปถึงที่นั่นเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างสรุปไหมลูก
เล่นเซิร์ฟแล้วก็เล่น เล่นเซิร์ฟที่มันเป็นแบบ surfboard ไฟฟ้า
อ๋อแล้วมีอะไรอีกคะ มีเป็ดน้ำ
ใช่มีเป็ดน้ำแล้วไปี
แล้วม
ดำดำน้ำ
ตอนนี้ทิ้งสมอ ก่อน
นี่ใครเป็นเจ้าของก่อน ฮะ ของทหารอ๋อ
ทหารเรือกองทัพเรือ
ของทัพเรือเป็นเจ้าของ
<laughs> ที่นี่มีที่พักไหมคะเกาะนี้ไม่มีที่พัก
ถ้าถ้าเป็นเอกชน มีก็นู่นเกาะ
มาขอลงไปได้ไหมอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวไว้รอบหน้าเราไปเกาะอื่นกันบ้าง
มาลงเล่นน้ำ
ต้องเล่นได้ เตรียมพร้อมใส่ชูชีพหรือยัง เตรียมตัวพร้อมชูชีพ
อย่าลืม อืม
ไปเลยเตรียมตัวเลย ว้าว ตุ้ม
เดี๋ยวลงไปด้วย
ไปใส่ชูชีพให้เรียบร้อยก่อนลูก ใจเย็นๆ ไปเตรียมตัวให้เรียบร้อยก่อนครับเฟิร์ส ได้เล่นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไปเร็ว ยิ่งเฟิร์สเตรียมตัวไวเฟิร์สก็ได้เล่นไวอะลูก
จริงเหรอ
จริงไปนู่น
เล่นได้ยันห้าโมงเย็นเลยครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วง
ใช่ไม่ต้องรีบร้อนไปเร็วเนี่ยเลย
ข้างบนต้องมีอะไรต้องซื้อไหมเขามีร้านค้า
ไม่มีอะไรเลยครับ
อ๋อจริงๆคือเรามาแต่ตัวเปล่าๆก็ได้
คือข้างบนน่ะ ไม่มีอะไรขายเลย
อ๋อก็คือต้องมากินที่นี่
ไม่มีของกินไม่มีอะไรทุกอย่างมีแต่ชายหาดเพียวๆเลยครับ
ไม่มีเลย
เจนนี่ก็เราก็เล่นได้ พร้อมเตรียมตัวเตรียมตัว รู้ป่ะมามามาแอบงีบเมื่อกี้หลับตื่นหนึ่งละ เอาใส่หมวกลูก ป๊าป๊าเตรียมตัวให้ลูกหน่อย
อยู่ในมือ
อ้าวรองเท้าฟ้ามันอยู่ในหมวกเลย
ไปไม่ไม่ใส่
เดี๋ยวหัวกล้ามีสิว เหม็นน่ะมันเหม็นน่ะเหม็นกินถุงเท้า
เอานี่ออกก่อนก็ได้
เจอปลา
เจอปลา มีปลาอะไรเยอะแยะไหมหอยเจอหอยเม่นปะ
น้ำแรงสีดำ
เอานี่ออกก่อนฟังไม่รู้เรื่อง
น้ำมันแรงสีดำดำ
อ๋อ ไอ้เดี๋ยวมาม่าลงไปด้วยลูก เต็มเลย ตรงนี้เต็มเลย
เม่นครับ
มีอะไรอีกครับ
มีปลาด้วยครับ
มีปลา
มีปะการัง
โอ๊ย น้องๆ ระวังนะคะ ที่นี่นี่หอยเม่นเยอะมากๆนะ อันนี้ก็เป็นเรือที่เราล่องมานะคะ จอดอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็พายเรือว่ายน้ำดำน้ำอะไรกันมาเรื่อยเปื่อย <laughs> จนมาถึงริมหาดตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ที่โขดหินนะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปลองเดิน survey ดูซิ
มีไหม
ริมหาดเกาะไผ่มีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นโขดหินเยอะเลย
ไม่ใส่ของด้วย
น้ำลงนะเนี่ยตอนเนี้ย เฟิร์สเดินเท้าเปล่าก็ต้องระวังนะลูก
มีหอยด้วย
หินกับหอยที่หินนะ มันบาดเท้าเราได้ครับ
แต่มันมีจริงกว่าหอยอะไรพวกนี้งูอ่ะ เรื่องงูอ่ะมาม่าต้องระวังนะ
เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ หลังจากน้องเฟิร์สเล่นน้ำเสร็จขึ้นมาอาบน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวเราให้เขาพักก่อนนะคะ ระหว่างนี้ก็อีกประมาณสองชั่วโมงนะคะ เราจะกลับไปถึงฝั่งกัน ส่วนป๊าป๊าก็นั่งชิลอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ป๊าป๊า ลูกหลับอยู่ข้างล่าง
อ๋อเหรอ
เออ
มานั่งนี่
โอเค เดี๋ยวออกไปค่ะ
อากาศดีครับวันนี้ตั้งแต่ที่เรามาตอนสิบเอ็ดโมงเช้า ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้ว ก็ถือว่าเป็นอากาศดี เป็นวันที่มีความสุขมากครับ
เออเมื่อกี้เราทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งดำน้ำพายเรือ เล่น เอ่อ อะไรนะ เป็ด เป็ดเป่าลมอ่ะ <laughs> น้องเฟิร์สชอบมากเลย เดี๋ยวยังไงทริปหน้าเราก็จะมากันอีกนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะไปดำน้ำ แล้วก็จะเอากล้อง GoPro ไปถ่ายใต้น้ำด้วย เดี๋ยวติดตามทริปหน้านะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหน วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฟิร์นนะครับ บ๊ายบาย